คลิปนี้สำหรับคนทำนาดำที่เจอปัญหาข้าวเมา เราไปดำนาแล้วข้าวมันเมา ผมจะบอกวิธีแก้ปัญหาข้าวเมา ถ้าชอบ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เลือกทั้งหมด ถ้าไม่ชอบ เลื่อนผ่านไปเลยนะจ๊ะสวัสดีครับพบกับผมเกษตรกรชาวบ้านครับช่วงนี้เป็นช่วงฝนตกและทำให้ชาวนากำลังที่จะเริ่มทำนากันสำหรับคนที่ทำนาหวานเนี่ยก็จะชื่นใจนะครับเพราะว่าข้าวที่เราหว่านไปกำลังจะเกิดแล้วก็ได้น้ำด้วยสำหรับคนที่ทำนาดำอย่างผมเนี่ยนะครับก็จะเริ่มตกกล้าเริ่มที่จะหว่านกล้าหลังจากนี้อีกหนึ่งเดือนผมก็จะถอนกล้าแล้วก็จะไปปักดำเคยเจอปัญหานี้ครับเมื่อปีที่แล้วซึ่งผมสามารถแก้ปัญหาได้นั่นก็คือข้าวเมาเวลาเราดำนาลงไปนะครับทำให้ข้าวมันเหลืองอาการเช่นนี้เรียกว่าข้าวเมามันจะเหลืองอยู่ประมาณหนึ่งสัปดาห์หลังจากนั้นมันก็จะกลับมาเขียวเหมือนเดิมสาเหตุที่ทำให้ข้าวเหลืองก็เพราะว่าเมื่อเราไปถอนต้นกล้ามาทำให้ปลายรากของเขาเนี่ยขาด ทำให้ปลายรากจะเป็นปมสีดำปลายรากที่เป็นปมสีดำนี้ไม่สามารถที่จะขยายได้แล้วก็ไม่สามารถที่จะหาอาหารได้จึงทำให้ข้าวที่เราปักดำลงไปใหม่ๆเนี่ยมันเป็นสีเหลืองซึ่งเรียกว่าข้าวเมาวันนี้ผมมีวิธีแก้ไขครับนั่นก็คือเราจะใช้อันนี้เลยครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสำหรับพี่ๆที่ยังไม่รู้จักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสามารถชมได้ที่ท้ายคลิปนี้นะครับผมมีสองวิธีผมทดลองไปแล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับสองวิธีนี้วิธีที่หนึ่งนั่นก็คือก่อนที่เราจะปักดำเราจุ่มมัดกล้าลงไปในจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้แล้วก็นำไปปักดำจะทำให้ข้าวไม่เมาแต่ว่าคิดดูนะครับผมลองทำดูมันยุ่งยากมากเลยเราดำนาเราดำปักลงไปแล้วเราก็ถอยหลังเมื่อหมดมัดกล้าที่อยู่ในมือเราก็จะหยิบมัดกล้าใหม่มาแล้วก็ปักดำลงไปเลยเพื่อความรวดเร็วแต่ว่าวิธีนี้มันจะช้าเราปักดำลงไปเสร็จหมดมัดกล้าที่อยู่ในมือเราจะไปเอามัดกล้าใหม่เราก็เอาไปจุ่มในจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงซึ่งมันยุ่งยากครับมีวิธีอีกวิธีหนึ่งคือวิธีที่สองง่ายเลยเราปักดำลงไปปกติเหมือนเดิมทุกประการแต่ว่า เราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยแหละครับ ปล่อยลงไปในนาข้าว หรือมีวิธีอีกวิธีหนึ่งนั่นก็คือ เราไม่ต้องปล่อยลงไปในนาข้าวครับ เราใช้ถังฉีด ฉีดพ่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปในนาข้าวเลย ดูที่ตัวอย่างนี้ผมทำเมื่อปีที่แล้วครับ ผมใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปในถังฉีดโดยไม่ผสมกับน้ำเลย ใช้แบบสดๆเปรียวๆเลยครับ หลังจากนั้นผมก็นำไปฉีดลงในทุ่งนาที่ผมปักดำเรียบร้อยแล้ว จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเมื่อมันอยู่ในขวด มันจะกินอาหารแล้วก็ขยายเชื้อขยายพันธุ์ให้เพิ่มมากขึ้น แต่เมื่อมันออกมาจากขวดและลงไปอยู่ในทุ่งนาแบบนี้ มันจะลงไปกินอาหารที่เรียกว่าไฮโดรเจนซัลไฟด์ไฮโดรเจนซัลไฟด์ก็คือสิ่งที่เน่าหมักแล้วก็หมักหมมอยู่ในทุ่งนาของเรา เมื่อมันกินเสร็จมันจะขับถ่ายออกมาเป็นฮิวมัส อันฮิวมัสนั่นแหละครับ ก็คือสารอาหารที่พืชต้องการ และตัวของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเองก็จะไปเกาะอยู่ที่ปลายรากของข้าว มันจะไปช่วยให้ปลายรากของข้าว ขยายออกเป็นไบนารี่ หมายความว่าหนึ่งปลายรากจะแตกออกเป็นสองปลายราก อันที่แตกออกเป็นสองปลายรากนั้น แต่ละปลายรากก็จะแตกออกเป็นสองเรื่อยไปแบบนี้เรียกว่าการแตกรากแบบไบนารี่ครับ เพราะฉะนั้นวิธีการนี้จึงไม่ทำให้ปลายรากของข้าวเป็นปมสีดำซึ่งทำให้ข้าวเมา นี่ก็คือวิธีการแก้ปัญหาข้าวเมาเมื่อเราปักดำครับ ข้าวเมาจะเมาเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์นับจากวันที่เราปักดำไปอีกเจ็ดวัน มันจะเหลืองวิธีการนี้ช่วยแก้ปัญหาข้าวเมาได้ดีเลยทีเดียวละครับ ขอบคุณพี่ๆเกษตรกรทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบหวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ คลิปนี้สำหรับคนทำนาดำ คนทำนาแดงไม่เกี่ยว <laughs> บ้าไปแล้วคนทำนาแดง มาได้ไงวะเนี่ย คลิปนี้สำหรับคนที่ทำนาดำ คนที่ทำนาแดง ไม่มีคนทำนาแดง โอ้ย คิดได้ไงวะเนี่ย